สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมคนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์ครับวันนี้ผมเอาซีรีส์3ครับมาให้ดูกันบ้างครับเป็น 320i เป็นตัว Luxury ครับปีคศผลิตคือปี 15.16 สีดำหลายๆคนพลาดการว่าถ้าดูคลิปนี้นะฮะคงจะคิดว่าผมเนี่ยต้องมีราคาในใจคือ1,100,000หรือว่า1,090,000แน่นอนแต่วันนี้นะฮะผมบอกว่ารถสวยกริบๆเลยหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดเลยนะครับผมคันนี้ ภายในสวยด้วยวันนี้เอาราคาไป ราคาแบ่งปันครับวันนี้ 989,000 บาทครับเอาให้ทันนะฮะรถสวยๆผมรับประกันครับหลังการขาย1ปี 12,000 กิโลซ่อมได้ทั่วประเทศไทยครับเป็นยังไงครับใครอยากได้ จัดมาครับวันนี้เอาราคาแบ่งปันมาให้แล้วเดี๋ยวไปดูภายในครับว่ามันสมกับราคา 989,000 หรือเปล่าไปดูภายในกันครับ เอาละครับตอนนี้ผมมานั่งอยู่ด้านใน นะฮะและหลายท่านคงคิดโอ้โหปี 15.16 นะ F30 ซีรีส์3ครับเครื่องยนต์เบนซิน190 แรงม้าเกียร์ไฟฟ้าแบบ8 สปีดหลายๆคนบอกโอ้โหนะที่อื่นนะยังตั้งขายกันอยู่ 1,100,000 1,090,000 ก็มี วันนี้ครับต่ำกว่าทุกที่เลยครับเราไม่ได้เอารถนะฮะอุบัติเหตุหรือว่าจมน้ำคนตายในรถกอไม้นะฮะมาขายให้นะฮะอันนี้รถสวยๆเลยนะฮะย้ำว่ารถสวยๆเลยนะครับเอามาให้นะฮะ 989,000 ภายในครับสวยมากนะฮะภายในนะฮะหนังของเบาะนะครับก็เป็นสีแบบตัวใหม่คล้ายๆ G20 ละ มาดูกิโลไมล์ครับกิโลไมล์ 118,147 กิโลเอาสินะครับไมล์ขนาดนี้มาสิครับ นะฮะอย่าเพิ่งบ่นว่าไมล์ทะลุแสนน่ะ ลองคำนวณดูครับปี 16 17 18 19 20 21 22 รถนะฮะ6ปี ลองคำนวณดูครับปีละ 25,000 โล เอาแบบรถใช้น้อยนะเอาปีละ 20,000 โลอ่ะ2 4 6 8 10 12 14รถต้องวิ่งอยู่ประมาณ 120,000นี่รถใช้น้อยนะ ถ้ารถวิ่งแบบปกติก็คือ 25,000 หรือ 30,000 โล นะครับแต่อันนี้วิ่งแค่ 118,147 กิโล มาดูครับว่านะฮะ จะเป็นไมล์แท้หรือเปล่ามาดูการประวัติการ service นะฮะของลูกค้า นะครับว่าช่วงที่ลูกค้าเนี่ยเข้าศูนย์ไปเนี่ย ตั้งแต่ครั้งแรกเลยดีกว่า นะครั้งแรกครับปี 2016 ครับเดือน 1 วันที่ 18 ตอนนั้นไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับ 10,000 กับ 800 กิโล ปี 16 ครับเดือน 5 ไปเปลี่ยนอีกที 20,000 กับ 1,000 โล ปี 2017 เดือน 3 39,000 กิโล ปี 17 เดือน 6 ไปเปลี่ยนถ่ายตอน 48,000 ปี 17 เดือน 12 ไปเปลี่ยน 59,000 ปี 18 เดือน 4 ไปเปลี่ยนตอน 70,000 โล แล้วก็ปี 18 เดือน 10 79,000 โล นะฮะแล้วก็ปี 18 เดือน 11 80,000 กับ 50 โลนี่ถ่ายแบบทีๆเลยนะสองตัวนี้นะฮะปี 19 เดือน 3 ครับ เปลี่ยนอีกทีก็ 80,000 กับ 7,000 โล นะปี 19 เดือน 8 ครับ เปลี่ยนอีกทีก็ 94,000 นี่ครับเปลี่ยนครั้งสุดท้ายเลยแบบ BSI ชุดใหญ่เลย ตอนนั้นไปเปลี่ยนนะฮะ ปี 19 เดือน 12 วันที่ 14 ไปเปลี่ยนตอนใหม่ 99,801 กิโลเป็นไง BSI ชุดใหญ่มาให้เรียบร้อยเป็นไงครับเอ้ามาดูออปชั่นกันดีกว่านะออปชั่นครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ memory เบาะมีให้ด้านของคนขับคนเดียวมี memory ความจำของเบาะ2 mem ด้วยกัน เบาะสภาพทรงสวย นะครับเป็นเบาะหนังแท้ ตรงที่จับแผงประตูทั้ง4บานไม่เหนียวครับ ระบบไฟเป็นแบบออโต้นะครับผมพวงมาลัยสวยจัดเลย ตัวนี้สามารถตั้งคำสั่งเสียงได้ รับโทรศัพท์ได้ นะบวกลบเปลี่ยนขึ้นเมนูได้มาดูหน้าจอตรงกลางกันเลยหน้าจอแบบตั้งมาพร้อมกับกล้องถอยหลังแบบ Full HD ขนาดใหญ่เลยครับมุมกว้างนะฮะหน้าจอมุมกว้างเลยกล้องนะตัวนี้ยังไม่รองรับนะแผนที่นำทาง นะฮะหรือว่าเนวี่นั่นเอง นะครับพวกนี้ก็หน้าจอก็จะเล่นคู่กับตัว iDrive ตัวนี้ก็จะมีมัลติมีเดียเรดิโอนะเช็คประวัติการเข้าศูนย์นะการตั้งค่านะหลายๆอย่างครับเป็นภาษาอังกฤษครับ นะตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่มาดูระบบเครื่องเสียงเป็นแผ่นซีดีได้อยู่นะระบบแอร์เป็นอุณหภูมิแยกครับซ้ายและขวาแล้วก็แรงลมครับใช้ด้วยกันแรงลมเนี่ยสามารถปรับได้ถึง7ขีดด้วยกันแรงมากครับ นะฮะส่วนพวกแรงลมประทะตัว กระเป๋าลงพื้นอันนี้ก็แยกแล้วนะ มาดูกุญแจหน่อยครับว่าลักษณะกุญแจเป็นยังไงนี่ครับกุญแจนะฮะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ไปผ่านการ ตรวจนะฮะจากบริษัทที่เขาจะรับประกันหลังการขาย1ปีหรือว่า 12,000 กิโลเนี่ยจากบริษัทฟิกแมน นะฮะตัวนี้เขาก็มาตรวจ เรียบร้อยละมีตัวเครื่องสตาร์นะฮะเสียบเข้ากล่อง ECU ตรวจพวกระบบแอร์ตรวจพวกระบบเครื่องยนต์ตรวจพวกระบบเกียร์ นะตรวจคือละเอียดยิบเลยเขาตรวจนะครับไม่ใช่ว่ารถหนึ่งคันเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมจะซื้อรับประกันแบบส่งเดชแล้วเขาจะ รับ ประกันของผมทุกคันทุกคันนะคือมันต้องผ่านขบวนการการตรวจจากพนักงานของเขาโดยตรง นะฮะผ่านการตรวจของเขาเลยโดยตรงครับว่ารถของคุณเนี่ยรถของคุณอึ่งเนี่ย นะฮะรถสวยจริงหรือเปล่า เครื่องยนต์ สมบูรณ์จริงหรือเปล่าระบบแอร์มีปัญหาหรือเปล่าระบบเกียร์ ระบบกล่อง ECU มีปัญหาหรือเปล่า ถ้ามีปัญหาบริษัทมันไม่รับประกันอยู่แล้วครับ เพราะว่าบริษัทเขาไม่ได้กินเงินเดือนกับผมตัวนี้นะครับผ่านการตรวจ เรียบร้อยนี่ครับรถสมบูรณ์ติดสติ๊กเกอร์สีชมพูไว้ให้นะฮะนี่คือการผ่านการตรวจจากบริษัทที่เขารับประกัน1 ปี 12,000 กิโลที่ผมจะซื้อให้เนี่ย เป็นไงครับ ขบวนการในการคัดกรองนะฮะแต่ละคันนะฮะการก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยมีการตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกครับ จนแน่ใจนะครับถึงจะปล่อยให้กับลูกค้าเอาไปใช้งานกันนะครับผมเอ้ามาดู ระบบเกียร์กันหน่อยเกียร์ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบออโต้เล่นแบบ Tiptronic ได้8 speed ด้วยกันโหมดการขับนะ3โหมดนะโหมด sport comfort แล้วก็ eco นะฮะโหมดประหยัดน้ำมัน นะตัวนี้มาพร้อมกับปุ่ม push start เบรกนะยังเป็นเบรกมืออยู่ ตัวนี้นะครับผมสภาพสวยครับคันนี้ อันนี้สวยจริงเลยแล้วราคานี้ให้แบบแบ่งปันเลยโอนให้ทันครับบัญชีเดียวบัญชีของนายจารุพัฒน์คำมันตรีครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปนั่งดูด้านหลังกับฝากระโปรงหลังกับหัวน็อตกันดีกว่าว่า จะได้เปอร์เซ็นต์ 95 จริงหรือเปล่าไป เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านท้ายของ F30 นะครับผมสภาพสวยเลยนะครับตัวนี้เป็น 320i เป็นตัว Luxury ครับไฟท้ายสภาพสวยเลยครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง park sensor นะฮะใช้งานได้ปกติรอยแผลเป็นหรือรอยขีดข่วนไม่มีนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปิดฝาท้ายนะให้ดูครับ นี่เปิดจากนะฮะ ตัว รีโมทนะครับผมนี่ครับฝาท้ายเปิดขึ้นมาละ นะฮะโอ้โหนี่นะครับรอยตะเข็บเดิมๆครับจากโรงงานเลยต้องเป็นแบบนี้ครับตรงนี้ครับเป็นวงรีนะฮะตรงใจกลางพอดีเลยเป็นวงรีครับตรงนี้จะต้องไม่บิดไม่เบี้ยวนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเหล็กบางกว่าเขานะฮะตรงนี้นะฮะจะต้องไม่บิดไม่เบี้ยวต่อให้ช่างโคตรเซียนแค่ไหนก็เคาะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ นะฮะพวกนี้นะฮะเป็นวงรีเนี่ยสำคัญนะฮะมาดูขอบยางครับขอบยางไม่มีการฉีกขาดสภาพสวยพลาสติกไม่มีรอยขีดข่วน ยางก็จะเป็นยางพวกรันแฟตนะฮะพวกนี้นะฮะ อุปกรณ์ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะฮะก็ยังอยู่ครบหมดเลยตรงนี้นะครับคันนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปครับว่า รถสวยๆเนี่ยนะครับไม่ได้ว่ามีมาแบ่งปันกันตลอดเวลา นะครับวันนี้ใจดีนะเอาสักเดือนละ1คันแล้วกันนะมาแบ่งปันกันให้สำหรับ F30 เดี๋ยวไปดูหัวน็อตฝากระโปรงครับว่าจะสวยเหมือนกับด้านท้ายหรือเปล่าไป เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหน้าไฟหน้าครับสภาพสวยขาวนะฮะไฟโปรเจคเตอร์ด้านในแล้วก็ตัววงแหวนครับไม่เหลืองสปอตไลท์นะสภาพค่อนข้างดีสีกันชนหน้านะฮะไม่มีรอยตามมดเลยนะสภาพค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะตัวนี้เวลาดึงฝากระโปรงให้ดึง2ครั้ง ดึงครั้งที่1แล้วก็ดึงครั้งที่2แล้วก็ยกขึ้นได้เลยนี่ นะยกขึ้นได้เลยนะครับมาดูครับโอ้โหห้องเครื่อง สวยจัดๆเลยครับเป็นเครื่องยนต์ twin turbo เครื่องยนต์ 2,000 นะฮะตัวนี้เบนซิน นะครับผมเอาหัวน็อตโอ้โหนี่ครับหัวน็อตสภาพนะฮะสีบนเกลียวหัวน็อต หัวน็อตแก้มครับเดิมๆครับไม่มีแกะไม่มีถอดนะฮะ ขอบยางครับสภาพค่อนข้างดีแผงกันชนความร้อนอยู่ครบ หัวตะเข็บนะฮะเดิมๆเลยสติ๊กเกอร์คำเตือนครับอยู่ครบหมดคานหน้าเดิมๆโอ้โห สวยทั้งลำ สวยทั้งคันครับคันนี้นะ 989,000 คุณคิดว่าไง กับรถปี 15.16 ครับนะซีรีส์3ครับ F30 320i เบนซินนะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้จัดไปครับวันนี้อึ่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.